You tell your friend?
อ้าวเจ็บท้อง พี่น้องเป็นอย่างยายบลจะหัวรอว่ะเตรียมยายบลถือโทรศัพท์ลงมามึงดู You tell my friend นี่ darling you tell my friend in YouTube.
I think she died. Someone kill her. <laughs>
โอ้ยเจ็บท้องโอ้ยยายบลหัวสักหัวแหงหัวลงมาตั้งแต่ตั้งเงียนพี่น้องอ้าว
Yeah.
อัน ยายบลร้องเพลงเล่นอยู่ ยายบลร้องเพลงเล่นอยู่บัดนี้พ่อใหญ่เรามาแต่เฮ็ดงานเราไปจอดรถไปทางหลัง เบิ่งเบิ่งเบิ่งยายบลสิบ่ เรามาด้านหลังแม่นบ่ เรามาด้านเพียเราเบิ่งดูพี่น้องเรามา ด้านทางหลังสวนพี่เห็นบ่ เพิ่นก็มา จอดรถไปทางพี่ทางหลังบ้าน ยายบนก็หันหน้าไปทางหน้าบ้านแม่นบ่ล่ะหันหน้าไปทางพุ่นทางถนนบัดนี้เราไปส่งนักเรียนมาแล้วเรามาทางหลังบ้านบัดนี้ <laughs> บัดนี้แล้วก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าแล้วก็บ่ขึ้นไปหายายบนเด้เออแล้วก็บ่ขึ้นไปหายายบน <laughs> ยายบนก็คิดว่ามันเราส่งนักเรียนแล้วเราสิเลยไปอันไปกินเลี้ยงต่อบ่แม่นแล้วกลับมาบ้านปะนะ กลับมาบ้านมาใส่เสื้อผ้าไปขุดนั่นอันนั้นจนว่าไปขนไม้จนมือดำมือหยัง <laughs> เมียบ่เซาร้องเพลงจักเที่ยโอ้มันมาลงมาจักเที่ยว่าซั่นน่ะขึ้นไปบัดนี้ <laughs> ไปจานยายบน อยู่เป็นหยังว่าซั่น <laughs> อยู่เป็นหยังอยู่ไข้ อยู่ห้องไห้อยู่ไข้ดิ จนคิดว่ามันอยู่ไข้ว่าซั่นอยู่ซิ โอ้ย น้ำตาแตก เออบัดนี้อั่น อยู่ก็จากหัวเนาะก็เลยว่าบ่แม่น ยายบนก็เลยลงมา บ่นี่ ก็เลยว่าโอ๊ยฉันมาแต่โดนแล้วว่าซั่นว่าจนฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าฉันไปเฮ็ดงานอยู่ข้างหลัง ฉันได้ยินเสียงอยู่ห้องแง่แง่อยู่ฉันว่ามันอยู่ไข้ว่ามันอยู่ปวดหัว เราก็หยอกเรารู้อยู่ดอกว่าอยู่บ่ร้องเพลง <laughs> บัดนี้ ยายบนก็เลยลงมา เห็นบ่แล้วว่า <laughs> โอ้ว่าใหญ่นี่ตลกอีหลีว่ะ โอ้ยอย่าบดหัวน้ำตาแตกน้ำตาแตนไว้ดอก <laughs> โดนๆเนาะเฮาสิอั่นแบบว่า โดนๆสิอั่น จับไมค์ร้องเทื่อหนึ่งซี้นะ เบิ่งดูเบิ่งดูมาฮอด <laughs> เอาแนวมาบริการเมีย <laughs> เธอบ่กินหยังเธอฮ้องอย่างเดียวซั่นว่าเธออั่นร้องเพลงจนว่ามันเธอปวดหัวจนว่ามันเธอร้องไห้อยู่ซั่นว่าโอ้ยยายนี่ตลกอีหลีเราฟังบ่ฮู้เรื่องว่าพี่น้องม่วนบ่ม่วนเราก็บ่รู้เรื่องนำเฮาดอกเรากันแล้วเราฟังบ่ออกเนาะ <laughs> ยายบลก็เหลียวไปในทางพี่แล้วก็บ่รู้ว่าเรามาว่ะเรามาด้านพี่ มาด้านพี่มันก็จอดรถไว้เพิ่นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพิ่นก็ลงเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่หน้าบ้าน <laughs> ตั้งแต่4 โมงจนว่า5 โมงครึ่ง6 โมงตอนนี้6 โมงพี่น้องรถเขาก็มาเก็บมื้อนี้จนมาแล้วมาพาเฮากินได้อบัดนี้มาพาเฮากิน <laughs> ดูคนแนวมาให้กินอ่ะ darling อ่ะ
You like? You must taste.
เออ I like but I give for you you work you work I cannot work โอ้ยแนวใดก็อยากให้แต่เมียกินเจ้าของเฮ็ดเวียกเธอไปหยังบ่กินเธอก็ลองกินเบิ่งในเปียงพุ่นนะคุกกี้แนวใดก็แบ่งให้เฮาแนวก็ย้านแต่เฮาบ่ได้กิน <laughs> จังไดว่าเฮาร้องเพลงว่าเฮาฮ้องไห้ปวดหัว <laughs> You joke อะ darling you joke อะ
I think you drink. You drink.
I sing song you think
You. I think you. I think you drink wine.
I cry I hate it <laughs> Why you think <laughs> I sing song you think I cry I hate it
No.
บ้า <laughs> น่าตลกมากินยังบ่ยังยังเนาะไม่ได้ก็จะไปกินเรื่อง
Why you sing when you have headache? You get more headache.
<laughs> โอ้เศร้าเบาแน่เป็นอย่างอยู่ร้องเพลงที่ยังอยู่ห้องไห้ปวดหัวนี่ <laughs> เขาจอดรถจอดไว้ด้านนั้นด้านสวนรถนักเรียนเราไปด้านนั้นตลอดยังไม่กินข้าวยังไม่จอดทางนี้มาเลี้ยงมาเห็นได้กินเพราะว่าเราสิไปกินเลี้ยงยายบนบ่ไปเด้เพิ่นเลี้ยงพนักงานขับรถเพิ่นบริษัทเขามีงานเลี้ยงเปิดงานใหม่ <laughs> โอ้ยขำไปแย่เว้ย จังได๋เราขึ้นไปจาดกันมาเลยนะ ยกควายมายังย่องมาเนี่ย จริงๆแล้วค่ะแล้วเปิดประตูบ้านดังๆนี่มันก็ได้ยิน เอาบ่ได้เปิดดังปานใดเปิดเพลงอะนะ เมียหลองตะโดนแล้วบ่ลงมาแต่เสือบ่เห็นเพิ่นมาเพิ่น ขึ้นไปจาดแล้วจ้ะ แดดมันแดดดีดีแต่ว่าหนาว ไว้สายพินซื้อไปให้ ขวดหนึ่งก็บ่กิน บัดนี้เขาซื้อเป็นกล่อง เขาซื้อมากินเป็นกล่องเขากินยังครึ่งหนึ่ง แล้วว่าอยู่กินแหน่ว้ายบ่กินแล้วเนี่ยเพิ่นบ่กินบ่เป็นเนาะ บ่แซ่บคือหยังนี่มื้อนั้นซิมอมเดียวจิบเดียวหนึ่งกับสายพินกินฮอดบ่เบิดพอ น้อยจ้อยให้พ่อใหญ่ต่อ พ่อใหญ่เราก็กินมื้อนั้นคือ แก้วหนึ่ง มื้อหลังมีอีกแก้วหนึ่งแล้วก็บ่กินอีกเลย นี่ผมก็สิกินน้องกินเก่า เพราะว่า เหลือเยอะแยะ <laughs> เอาสำเนียงพี่น้อง ที่ผมบอกสู่ฟัง คำบ่ใหญ่คำเจ้าของ
För mobilt BankID eller tryck in din personliga.
<laughs>